ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel เช่นเดิมเช่นเคยครับผม ครับมื้อนี้ ขึ้นของ ครับเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ พร้อมจะออก เดินทาง ครับพร้อมจะออกเดินทางแล้วครับ ขึ้นของเรียบร้อยครับตอนนี้ นะครับรถ มาขึ้นของนำกัน เต็มเลย อันนี้คือโกดังของเขาครับที่ จะเอาขึ้นรถนะครับไปส่งลูกค้าตามจังหวัดต่างๆนะครับ วันนี้ก็ได้เดินทางไกลแล้วครับ วันนี้ จุดหมายปลายทางของเขาสิอยู่ไสจังใดติดตามกันต่อไปครับผม นี่ครับขึ้นของเรียบร้อยแล้ว บ่หลายครับ5 ตัน 5 ตันนิดๆพร้อมจวด ไปครับพร้อมเดินทาง หาเงินต่อครับ นี่ไปกับโชเฟอร์สุดหล่อ เดินทางออกต่างจังหวัดอีกแล้วครับ พร้อมลุย โอ้ยตอนนี้รถคือติดแท้ตอนนี้ เดินทางกันอีกยาวไกลครับ วันนี้ชมบรรยากาศ รถติดไปก่อน นี่ครับเบิ่งตึกอีหยังเนาะมันคือ ง่ายแท้น่ะ ถามโชเฟอร์ครับโชเฟอร์ง่วงบ่ครับ <laughs> โชเฟอร์บอกว่า อีกยาวเลยวะ คุณครับ ยาว รถไหลเลยครับ ตอนนี้อยู่ช่วง วังน้อยครับ น่าจะเฮ็ดถนนมากตอนนี้ ถนนก็บ่ดี กล้องอาจจะ สั่นหน่อยนึงนะครับรถ ใหญ่รถหนัก สะเทือนธรรมดา พี่ใหญ่ก็แล่นเร็วเด้อเนาะ อีกยาวไกลครับจุดหมายปลายทาง ของเรามื้อนี้ยิงยาวเลยครับตอนนี้ ชีวิตนี้มีแต่เดินทางครับไปเรื่อยๆ ไปฮอดง่ายบ่วะเนี่ย เออติดจังซี่นี่ โอ้ย
โอ้ยไม่ตาย
ติดเยอะเลยครับตอนนี้ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย ไม่รู้เขาตัดไงยังไงครับดูครับโอ้ย เกิดเหตุแล้วพี่น้องเอ้ย มายังไงครับผมไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ดู
ข้างนอก
นี่นะ ขับรถก็ระวังกันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่รถใส่ถนน
ความนี้เปิดใหม่
มีอะไรไม่ยอมเดินไปเลยตอนเนี้ย นี่นะขี่รถขี่ลาครับอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อตั้งสติดีๆขับรถ อย่าล็อกแลก หอดง่ายมาเนาะจุดหมายปลายทางเลยเว้ย คนเพิ่งกระไร ว่าแล้วรถติดอย่างพี่น้อง เอ็ดถนนโอ้ยตาย สิหอดงานง่ายบดเนี่ย ติดถนนครับรถเฮ็ดถนน เลียนเดียว ก่อนถึงสระบุรีทาง
รถปะถนนไม่ได้ถนน
โอ้ ย
รถ
เอาทำใจครับพี่น้องเอ้ยขับรถ เขามาเฮ็ดให้เฮา สร้างถนนให้เฮาแล่นเราก็ทำใจตรงนั้นนึงครับ <laughs> โอ้ยาวเลยครับพี่น้อง ออกจากบ้านมา9 โมงเช้าครับ ตอนนี้เที่ยงแล้ว ยังบ่ทันออกจากสระบุรีเลย ทำใจครับช่วงนี้เฮ็ดถนน
มันคุยกัน
รถเหยียบถนนรถเหยียบถนน มับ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 ไฟ ครับใกล้จะถึงแล้วพี่น้อง จอดกินข้าวกันหิวข้าวแล้ว บ่ายโมงแล้ว โอ้บรรยากาศริมทาง โอ้วัดใหญ่พระใหญ่พระใหญ่บนภูเขาครับ ไปดู ไปต่อมาอีก ไปกินข้าวกันครับพี่น้องไปกินข้าวกัน ครับใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ บอกมาตั้งแต่9 โมงเช้าครับตอนนี้ บ่ายโมงแล้วครับ ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว
ปล่อยลงเป็นร้อยเลยอะ
โอ้ย ถึงแล้วประตูสู่แดนอีสานถึงว่า
แกน โอ้ไม่น่า สร้างรถเสารถไฟมากั้นภูเขาเขาเนาะ
ชีวิตตามภูเขาเหรอ
อ้อมจากหลังมา
นี่นะครับวิธีการเฮ็ดงานครับ เมื่อยแต่ก็ทนครับ เพื่อที่จะ เอาเหงื่อเอาแรงแลกเงินครับ นี่ครับวิธี เฮ็ดงาน สู้อย่างเดียวครับสู้อย่างเดียว นี่ครับกล้วยจะได้ตังแต่ละบาทแต่ละ ตังเขา เฮ็ดแบบนี้นะครับนี่ เห็นว่า นี่ครับ ยกได้เลย ต้องแข็งแรงต้องอดทนต้องขยันครับมีงานหนักก็เฮ็ดครับ เรียกงานบ่ได้ เฮ็ดอย่างเดียว ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอา ไว้เพียงเท่านี้ครับท่านใดก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเขาใหญ่น้ำด้วยครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับตอนนี้ก็ ลงของลงงานเสร็จแล้วครับกลับบ้าน ฝนตกอีกละ พูดอะ ยังไม่ถึง9 นาทีเมื่อกี้นึกว่าจะถึง9 นาทีแล้ว คือ ถ่ายต่อให้มันจบ9 นาทีแล้ว ครับเบิ่งวิวข้างทางครับคุณ โอ้วิวภูเขา งามหลาย ออกบ้านมาตั้งแต่9 โมงครับตอนนี้ก็ เวลา4 โมงแล้วครับตอนนี้4 โมงแล้ว รถ หลายแล้วมันเขาเฮ็ดถนนเรามันแล่นบ่ได้ เนี่ยครับเบิ่งวิว โอ้ โหงามหลาย ขนมจีนเส้นสดเลยดิ ตอนนี้ก็ โอ้ยเฮ็ดถนนก็ขี่รถระวังเลยนะเนี่ย มื่นชีฟ้ามื่นไปทางไหนมื่น
นอน
ชื่อว่ามื่น ไว้ได้เฮียได้แห้งน้อยนี่ก็พักอีกแล้ว ครับไปเฮ็ดถนน เฮ็ดจากถนนเอาเหงื่อแลกเงินเอาเงินแลกเหงื่อ ไว้ได้ทีละบาท